โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผม CoCoNutKunG กันอีกแล้วนะ เชี่ยเด็กแว้นเด็กแว้นไอ้ตีกูเจอเด็กแว้นไอ้ตีเออ
เออ เฮ้ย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 
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยตีตีนี่นี่นี่ตีตีเพื่อนมึงก็ตีตีไอ้ตี สอง โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผม CoCoNutKunG กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดที่ห่างหายกันไปเป็นปี โอ้เดี๋ยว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 กูกูขอคุยกับคนดูก่อนโอเคสาเหตุที่ผมหายไปเป็นปีเนื่องจากผมติดงานแล้วก็ติดเรียนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เลยไม่ได้มาอัดคลิปกับให้ทุกคนดูนั่นเองนะฮะ และวันนี้ เรามีภารกิจ อันยิ่งใหญ่ นั่นคือการหาตามหา stronghold นั่นเองนะฮะ เพราะผมอยากจบเกมว่ะ ผมอยากตีมังกร เราอยู่มาสามร้อยกว่าวันอ่ะ เรายังไม่ได้ไปตีมังกรเลย เชื่อผมปะ มา มาได้เวลาแล้วทุกคน ที่เราต้องไปหา Fortress กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็จำทางไม่ได้แล้ว ผมขอนึกทางก่อนนะ เออ ชิปหายละ ทางมันอยู่ไหนวะเนี่ย จำทาง Fortress ไม่ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ปะ เฮ้ยมาแล้วเหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อะไรน้อง อะไร อะไร มาดิ มาดิ ไปไปบุกไป Fortress กันดีกว่า กูวิ่งแล้ว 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 เนี่ย เรามีบล็อกตามทางไว้อยู่ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  ใจเย็นไอ้หนุ่ม อย่าเพิ่งเปิดกู เดี๋ยว Enderman ค่อยว่ากัน นี่ไง Fortress เอ่อ เราจะไปยังไง เราไปฝั่งไหนวะ เราไปฝั่งไหนใช่ปะ เฮ้ยเหี้ยอุ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย แล้วดูมันเดิน โอ้โห ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบมองหน้ามันแล้วไอ้เหี้ยไม่เห็นมัน นี่ไง เนี่ย ตามไม้ มา เรามาถึง Fortress กันสักที โอ้ ตรงนี้นี่มัน
เก็บไม่หมดเชฟโอ้ยสเก็ตปั๊บปั๊บ
อ้าอ้าอ้า
เชฟ
กูมีโล่
โอ้ยเหี้ยอะไรนี่ อุ้ย
โอ้เฮีย
เก็บของไม่หมดเหี้ย หมดยังวะ เดี๋ยวยังไม่หมดเหี้ยเหลือของอีก
เอื้อ
เรียบร้อยเชฟกูตายโอ้ my
<laughs> เออนั่นแหละให้ภาพมันย้อนให้ภาพมันย้อนเอ้ยนี่ไงเราเราเจอแล้วทั้งไฟ อืมได้เวลาอันหนึ่งเก็บมาสักเยอะๆเลยดีวะเผื่อเราต้องใช้ปรุงยาด้วย skeleton skeleton เดี๋ยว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 เยอะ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  เยอะเยอะเยอะวันนึงนะ ฮะ ฮะทำไมกูตีมันไม่ได้วะ เดี๋ยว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  โอ๊ยโอ๊ยเชี่ยเดี๋ยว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 วันนึงวันนึง วันนึงวันนึงอย่าเพิ่งลุมกูอย่าเพิ่งลุมกูอย่าเพิ่งลุมกูไอ้เหี้ย โอเคตายหนึ่ง โอเคเคลียร์แค่นี้พอเรามาหาเก็บแท่งไฟ Wither skeleton Wither skeleton กูไม่ชอบตัวนี้ไอ้เหี้ย โอเคตาย ตอนนี้เราโหดขึ้นนะฮะเราไม่เหมือนไอคลิปนั้นนะ ขนาดมีกรอบเพชรยังตายอ่ะตอนนั้นเฮ้ยมันโหดจังวะไอพวกนี้มันตีได้ไงวะเนี่ย แทงไฟ โอ้เชี่ยโอ้ เดี๋ยวนะ แล้วไอ้ตรงสปามันอยู่ไหนวะ เอ้าเชี่ยยิงลอดช่องเอ้า นี่ไงตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วโอ้โหกูเกือบเลยเมื่อกี้ spawn base อยู่ไหนอ่ะไอ ไอกรง blaze ผมหากรง blaze อยู่ผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ นะฮะก็ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วฮีโร่ ฮีโร่ของฉัน let's go มันได้เวลาครับทุกคน ไปจบเกม ใช่ ไปเดินหา stronghold จบเกมคือ อี พี หน้า คือ อี พี หน้าคือผมจะตีมังกรด้วยแล้วไปหาปีกด้วยไปหาทั้งคู่นั่นแหละเออ ฆ่ามังกรเสร็จแล้วไปหาปีกโอ้ย โอเคมาอย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือถังน้ำนะครับการมังกรควิด ไป let's go ไปไปฝั่งนู้นห้ามแตก ดีมาก ไปได้เวลาเดินยาวครับผม ทำไมกูได้เสียงแฟนทอมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรไล่ตามหลังกูเฮ้ย เฮ้ย What the fuck อี โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เออเออเอา เอามาตีกูด้วยเอา
และเชื่อไหมว่าผมก็อยู่กับมันยันเช้าเลยนะ จริงๆนะ
บายบายเพื่อน เจอกัน <laughs> กับไอ้ Preacher Outpost เดี๋ยวนะ ถ้าเราฆ่าตรงนี้แล้วเราเข้าหมู่บ้าน เราจะเกิด raid แต่มันไม่ใช่เป้าหมายกูในวันนี้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราสำรวจหมู่บ้านก่อนก็ได้ปะ ว่าเราเคยมายัง เราเกิดข้างกันด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย ทำไมหมู่บ้านมันมีแค่บ้านเดียววะ เดี๋ยว หมู่บ้านจริงวะเนี่ย เฮ้ยมันมีบ้านเดียววะ ฮะ เอิ่ม เอิ่ม what the fuck อะไรอ่ะ ทำไม ทำไมบ้านมันมีครึ่งเดียวอ่ะ ครึ่งเดียวอะ แล้วประเด็นประเด็นคือมันไม่ มันไม่มีชาวบ้าน มันมีแค่ iron golem ด้วยนะ ไป แล้วเราก็หากันต่อ เฮ้ย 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 เลี้ยวกลับ เดี๋ยว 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 เลี้ยวกลับเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เลี้ยวกลับแล้วเหรอ ไหนอ่ะ เฮ้ย เชี่ยมันเลี้ยวกลับ มันเลี้ยวกลับ มันเลี้ยวกลับ เฮ้ย อย่าบอกอยู่ตรงหมู่บ้านอ่ะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เราลองไปป่าตรงหมู่บ้านดิ ใช่ปะวะ มันเลี้ยวกลับ มันเลี้ยวกลับ ใช่ปะ อ้าว ฮะ หรือว่ามันอยู่ตรงนี้วะ เมื่อกี้เราเดินไปมันเลี้ยวกลับ อ่ะ เราเดินไปตรงนี้ แล้วก็ป่า เอ้ย ถึงแล้ว นี่ไง ถึงแล้ว เนี่ยข้างล่างนี้แหละ ไป let's go แต่ไม่น่าเชื่อนะ ตรงนี้จะเป็น <laughs> stronghold นะเนี่ย เฮ้ย <coughs> หมู่บ้านบั๊กแล้วกลายเป็น stronghold เหรอ <coughs> ไป stronghold ครับ เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว โหเดินมาแป๊บเดียวเองนั่นน่ะ เมื่อไหร่กูจะเจอเนี่ย ฮะ เอ้า เอ้า เชี่ย อุ้ย เชี่ย อะไรเนี่ย mineshaft ผสม ผสม stronghold ปาร์ต โห what the fuck what what the <laughs> what the heck อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมช้างมันเป็นงี้วะ เฮ้ยทำไมมัน generate แบบนี้วะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ทางมันมั่วมาก ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางมันมั่วมาก คนดู ไอ้เชี่ยแล้วกูจะเจอไหมในประตูเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว อุ้ยมัน generate เหี้ยมาก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ซอมบี้ก็เกิด โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย เดี๋ยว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 กูต้องการท็อตเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องการท็อต กูต้องการท็อตอย่าพึ่งอย่ายุ่งกับกู อย่าพึ่งยุ่งกับกู แป๊บนึง แป๊บนึงกูกำลังนัวอยู่ อาหารยังไม่มีเวลากิน เดี๋ยวเดี๋ยวปักท็อตกันปักท็อตกัน โอ้โห เจอ spawn สองที่แล้วกู หลายที่แล้วนะ อันนี้ก็ซอมบี้แล้วที่หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน map มันเป็นงี้วะ เดี๋ยวนะคนดู ผมรู้สึกแปลกใจ ทำไม map มัน generate ได้ <laughs> ไอ้นี่มากเลยอะ ไป เราต้องไปตามหาประตูกัน โอ้โห เฮ้ย ห้องหนังสือ แต่ประตูกูอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องหนังสือก็ดีนะ จะทำทางไว้ก่อน จะได้กลับมาจำได้ จัด จัดของจองเก็บของกัน วางไว้ก่อน โอเค อันนี้คือห้องหนังสือนะ โอ้โห สุดยอดการ generate map What the fuck กูเดินไม่ถูกเลย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย คือ map มันเละมาก โอ้ skeleton โอ้ย อันนี้ก็ห้องหนังสือ เช่าหนังสือสองห้องเลย วางไว้ ข้างล่างไม่น่ามีอะไรแล้ว ชิดแล้วกูหาประตูไม่เจอ อันนี้ทางอะไรวะเนี่ย โอ้โห ปาด มึนเลย ทางมันอย่างมึนอะไอ้เหี้ย มีกล่องด้วย เหล็ก ทำไมกูได้ยินเสียงซอมบี้เด็ก เดี๋ยวนะ หมายความว่าไงวะเนี่ย Ender Pearl ขนมปัง เอามาหน่อย เก็บของ เอ้ย ธนูจำเป็น เดี๋ยวกูไปกูยิงมังกรไม่ได้ เอ้ย ไอ้ เดี๋ยวประตูมันอยู่ไหนวะ โอ้โห ทางมึนมาก คนดู ทางคือมึนมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เกมทำไม generate map โหดอย่างเงี้ย หมู่บ้านมีครึ่งเดียวไม่พอ stronghold แม่งฟิวชั่นกับ mineshaft ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ what the fuck อะไรวะเนี่ย อ๋อ what the fuck อันนี้คือทางที่เรามาใช่ปะไม่ใช่ เดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้า กูเจอแล้ว เอ้า กูเดินเมื่อจนเจอไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห แม่งขาดทุกอันเลยเหี้ย โอ้โห โอ้ทำไมมัน ทำไมลาวาเป็นงี้อะเฮ้ย เดี๋ยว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  Minecraft กูเป็นอะไร Minecraft กูเป็นอะไร แต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจ เอาเป็นว่า ได้เวลาทุกคน ทำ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 เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ อี พี หน้าเจอกันที่ ดี เอ็น สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย กูบิด